بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وسنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد. พี่น้องศรัทธาชน ที่รักทุกคนนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ วันนี้ นับเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เรา ได้แสดงตน ความเป็น บ่าว ต่อเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในเชิงของการละหมาด ซุฮรี ญะมาอะตัน อัลฮัมดุลิลละห์ ในเวลาอันสั้นนะครับ ผม มี เรื่องราวจะมาฝากพี่น้องทุกท่านพี่น้องทุกคนนะครับ ถึง สิ่งหนึ่งนะครับที่ มนุษย์เราไม่สามารถที่จะ แยกออกไปจากตัวเขาได้ นั่นก็คือ เรื่องของ ภาษาใช่ไหมครับ มนุษย์ทุกคนนะฮะไม่ว่าเขา จะพูดได้หรือจะพูดไม่ได้นะครับ เขาไม่อาจที่จะ แยกตัวเขาออกจากภาษาไปได้ มันเป็นข้อเท็จจริง นะครับ ในเวลา เราเนี่ยเวลาเรานอนใช่ไหมฮะ บางครั้งเราละเมอเป็นภาษา นะฮะ นี่มันบ่งบอก เหตุการณ์หนึ่งว่า มนุษย์กับภาษาเนี่ยไม่สามารถที่จะ แยกออกกันได้ แม้กระทั่งคนที่พูดไม่ได้นะฮะคนใบ้ก็จะมีภาษาเฉพาะของคนใบ้ใช่ไหมครับดังที่เราเห็นในทีวีนะฮะจะมีผู้สื่อข่าวที่จะแปลให้กับ นะฮะผู้ที่พูดไม่ได้เพราะฉะนั้นภาษาเป็นที่สำคัญมากๆและพี่น้องทราบไหมครับว่า ในจำนวนภาษา หลายๆภาษาที่อัลลอฮ์ สอนมนุษย์เนี่ย ภาษาอะไรที่เป็นภาษาที่ประเสริฐที่สุดที่ดีที่สุด คำตอบก็คือนะครับ ภาษาอาหรับนะฮะ ไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะครับ ไม่ใช่ภาษาฝรั่งเศสนะ ไม่ใช่ภาษาเยอรมันแล้วก็ไม่ใช่ภาษาจีนหรือญี่ปุ่นหรือเกาหลีนะฮะ แต่เป็นภาษาอาหรับ ซึ่งเป็นภาษาที่ประเสริฐที่สุด ถ้าเราจะมาพูดถึงเรื่องออร์เกนซีนะครับความสำคัญของภาษานี้ คำตอบเดียวที่เพียงพอสำหรับเรานั่นก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ประทานอัลกุรอานซึ่งเป็นคำพูดของพระองค์เองนะครับเป็นภาษา อังกฤษ ไม่ใช่นะฮะ เป็นภาษาอาหรับ เพราะฉะนั้นลองเรามาดูสิครับว่า เหตุใดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จึงเลือกภาษาอาหรับเป็นภาษาอัลกุรอาน ทั้งที่ มนุษย์ ที่อยู่บนโลกเนี่ยใช่ว่าทุกคนจะพูดภาษานี้ แต่เหตุใดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลือกภาษาอาหรับเป็นภาษาอัลกุรอานและอัลลอฮฺกำชับให้บ่าวของพระองค์เนี่ยมาทำความเข้าใจอัลกุรอาน ถ้าคนที่พูดอาหรับคงไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าเป็นภาษา เดิมของเขาแต่เราล่ะ ที่เป็นคนพูดมาลายูคนพูดไทย นักศึกษาเราก็มีนักศึกษามาจากประเทศจีนเวียดนามกัมพูชาและหลายๆประเทศ อัลลอฮ์ยังกำชับให้เราเนี่ยเรียนรู้ภาษา ซึ่งไม่ใช่ซึ่งมันไม่ใช่ภาษาเรา ใช่ไหมครับคำตอบมันคืออะไร เพราะฉะนั้นถ้าเราดูในอายะห์อัลกุรอานนะฮะที่พูดถึงเรื่องนี้เนี่ยลองมาดูครับส่วนหนึ่งนะครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในอัลกุรอานนะครับว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม กิตาบุน ฟุศซิลัตอายาตุฮุ กุรอานันอาระบียัน ลิกอมิ ยะละมูน นะฮะ อายะห์3ในซูเราะห์อัซซุครุฟ กิตาบุนอัลกุรอานซึ่งเป็น กิตาบเล่มหนึ่ง ฟุศซิลัตอายาตุฮุซึ่งโองการของมันเนี่ยได้ถูก อธิบายอย่างชัดเจนนะฮะฟุศซิลัตอายาตุ ได้อธิบายอย่างชัดเจน กุรอานันอาระบียันด้วยภาษาอาหรับ กุรอานันอาระบียัน เพื่อใคร ลิกอมิยะละมูนเพื่อเกา นะผู้คนที่ต้องการจะ เรียนรู้ ที่ต้องการจะศึกษา ที่ต้องการจะมีความรู้มาใส่ตัวดูสิฮะลิกอมิยะละมูน เพื่อผู้คนเหล่านี้ ไม่ใช่เข้ามินยะญะฮาลูนไม่ใช่ผู้คนที่ ไม่ต้องการที่จะมีความรู้ไม่ใช่ คนที่ต้องการจะมีความรู้ลิเขามียะละมูนก็ต้องอุซิลัตอายาตุฮุกุรอานันอาระบียัน ต้องกุรอานันอาระบียันอย่างเดียวเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเรา ไปดูใน ตำรานะฮะของบรรดาอุลามะ ลิเขามียะละมูนตรงนี้เนี่ยคือใคร ผม นะฮะ รู้สึกติดใจกับคำ อธิบายของท่านอับดุลเราะห์มานอัสซะดี แล้วก็อีกท่านหนึ่งนั่นก็คือท่านซัยยิดกุตบในซิลาลุลกุรอาน ซึ่งท่านสองท่านนี้ให้ความหมายลิเขามียะละมูนนั่นก็คือ ลิกอมิน ละฮุม อัลอิสติอดาดลิลฟะฮมิ วัลมะริฟะฮ์ วัตตัมยีซ เพื่อผู้ที่ต้องการที่จะมาทำความเข้าใจ ผู้ที่เตรียมพร้อม มีความเตรียมพร้อมที่จะทำความเข้าใจลิลฟะฮมิวัลมะริฟะฮ์ และต้องการที่จะมีองค์ความรู้ นะฮะแล้วก็วัตตัมยีซและต้องการที่จะแยกแยะ ระหว่าง อิสลามและสิ่งที่ไม่ใช่อิสลาม เพียงอายะเดียวนะฮะ เรายังพูดไม่จบเวลาก็หมดแล้ว เพราะฉะนั้นขอฝากให้กับพี่น้องทุกท่าน โปรดอย่ามองข้ามภาษาอาหรับเลยถึงแม้ว่าการตลาดมันไม่ค่อยจะดีเท่ากับภาษาอื่นอย่างเช่นภาษาอังกฤษหรือภาษาจีนณปัจจุบัน แต่พี่น้องทราบไหมครับว่าการตลาดนั้นมันเกิดขึ้น จากอะไรปัจจัยอะไร การตลาดก็มาจาก มือของมนุษย์นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะให้ภาษาอาหรับเนี่ยเป็นภาษาตลาดเราก็ต้องพยายามทำให้มันเกิดขึ้นสิครับ อย่าปล่อยให้มัน เป็นเลยตำเลยว่าภาษาอาหรับการตลาดมันไม่ดีไม่ต้องเรียน เราลืมนะฮะ คำการกำชับของเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ได้กล่าวอย่างมากมายในอัลกุรอานว่าภาษานี้คือภาษาที่เลิศที่สุดดีที่สุดเหมาะที่สุดสำหรับมนุษย์ทั้งมวลนะครับ อักูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
Salam.